สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel Patnarin เออนั่นแหละ Patnarin Channel นะครับ นี่ครับผมให้ดูคลิปของเขากันนะครับ นี่ครับเยอะแยะผมก็ดูบางคลิป ดูสะดุดสะดุดไม่รู้ อันนี้ผมแค่คนเดียวนะ คนที่ใส่ชุดแดงนะครับ อาจจะเป็นเสื้อแดงตีกับเสื้อเหลืองก็ได้นะครับ เอาถ้าชอบเขาไม่ได้ชอบอีกชอบ ชอบดูนะครับ ก็ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เขาด้วยนะครับ อย่าว่ากันเลยนะที่ลง YouTube อะ นี่นะครับนางนพม่าใส่ชุดไทย คนนี้นี่ เป็นไงนะครับ คนที่โหลนะ ขอบคุณครับ